全力だ。
任せて。
はあ、一撃で終わらせてやる。へえ。
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่าชนะกันอีกเช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละคร 2 ตัวตัวใหม่ที่เข้ามาแล้ว ผมอยากจะกดนะครับหรือว่าอยากจะสุ่มกาชามากๆเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็น 2 ตัวละครที่เอาไว้เล่นในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับหลักๆเลยคือยูโนะที่จะเก่งใน PVP นั่นเองนะครับส่วนแลงกิตก็จะเก่งใน PVP ด้วยเช่นกัน แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต้องเปิดหานะตอนนี้ไหมนะครับและต้องไปสุดขนาดไหนนะครับใครที่อยากจะรอ rate up หรือว่าอยากจะรอหลุด rate นะครับและอยากจะรู้ถึงข้อมูลตัวละครตัวเหล่านี้นะครับว่าจะต้องเล่นทีมแบบไหนบ้างนะครับยังไงใครชอบนะครับหรือว่าอยากรู้ข้อมูลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละฮะคือต้องบอกว่าตัวเกม Black Clover เนี่ยหลังๆมานะครับโอ้โหแจกเยอะมากนะครับคือเข้าใจแหละว่าอยู่ในช่วงแห่งการเร่ง patch นะครับแต่ว่าคือมันก็ไม่ใช่ว่าเขาเร่งแล้วเขาจะไม่แจกเลยนะครับต้องบอกว่ากิจกรรมหรือเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็เร่งแล้วก็แจกเยอะมากด้วยเช่นกันนะครับเราไปเริ่มดูของเรื่องของกิจกรรมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมี Happy Bingo เข้ามาแล้วนะครับก็คือให้ของต่างๆเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบว่าของผูกเขาเรียกอะไรเป็นการผูกมิตรเนาะเพิ่มระดับค่าความสัมพันธ์นะครับรวมถึงอันนี้ครับสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับในการที่จะรีออฟรองของสถานะของอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับรวมถึงเพชรและก็รวมถึงตั๋วต่างๆด้วยที่ให้นี้แล้วก็จะมีระยะเวลาในการเล่นเนี่ยทั้งหมดนะครับ14 วันนั่นเองนะครับตั้งแต่ตัวกิจกรรมนี้ปล่อยมาคือ 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับก็จะมีในการลงเนี้ยคือง่ายๆและเอาง่ายๆนะผมว่าเนี้ยง่ายกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยนะครับแต่มันจะมีอยู่อันนึงก็คือได้รับจอมเวท SSR 1 คนนี่แหละคือต้องสุ่มไงประเด็นคือต้องสุ่มไงนะครับก็หรือจะไม่สุ่มก็ได้นะผมไม่รู้ว่าเจ้าตัว quest ยูโนเนี่ยมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยละกันนะครับเพราะว่าผมเก็บเอาไว้อะจริงๆไม่ได้อยากจะแลกอะไรหรอกนะแต่ว่าก็อ่ะเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราแลกอันนี้เนี่ยในกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันจะได้ไหมเพราะเขาเขียนแค่ว่าได้รับตัวละคร SSR 1 ตัวใช่ไหมหมายความว่าถ้าเราจะแลกเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่อ่ะโอเคถ้าเราแลกตัวยูโนะมาเนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะได้ไหมนะครับเพราะว่าเรามีตั๋วอยู่หรือว่าเรามีเหรียญอยู่ในประมาณ 1,300 เนาะอันนี้ก็คือการลง PVP กิจกรรมนั่นเองนะครับมาเราซื้อเลยโบรได้มา1ตัวแล้วนะครับเราไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เคยลองนะตามนั้นมาเฮ้ยได้ว่ะทุกคนเฮ้ย อ่ะตามนั้นนะครับน้องๆหรือว่าทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็ไปเล่นโหมด PVP ยาวนั่นเองครับซึ่งโหมด PVP เนี่ยก็จะยังคงอยู่นะตอนนี้แต่ว่าก็ใกล้จะหมดแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้ทีหลังก็อาจจะเสียใจนะครับก็ต้องไปหาสุ่มเอาก็นี่ครับอีเวนต์เหลืออีก3วัน20 ชั่วโมงครับก็วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับมันคือการ PVP แหละแต่ว่าเขาจะห้ามนะครับเรียกได้ว่าจะห้ามการ ใช้ทีมนะครับเรียกว่าไงดี ห้ามใช้พวกเนี่ยจะเป็นตัวโล่แล้วก็ตัวฮิวนั่นเองครับเราก็จะใช้ทีมพวกนี้ในการโจมตีไปก็พยายามเล่นหน่อยละกันนะครับผมก็จะได้พวกของได้พวกอะไรกีมานะทำให้เราเนี่ยสามารถไปซื้อของในร้านค้าได้เช่นกันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยเราได้ตัวละครมาฟรีๆอย่างยูโน่เนี่ยก็ได้มาฟรีๆเช่นกันนะครับตามนั้นเลยนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆมากมายนะครับที่เข้ามาก็จะเป็นพวกแบบกิจกรรมลูกเต๋าอันนี้ก็พยายามเล่นเอาไว้นะแต่เหตุผลที่หลายๆคนมองแล้วเฮ้ยทำไมพี่ดองอะไรมาเยอะจังเลยครับพี่แน่นอนครับผมจะเอาไว้เล่นในกิจกรรมของหน่วยนั่นเองนะครับก็นี่เลยนะครับมันกำลังจะมาอีกประมาณ2วันหน่อยๆนั่นเองครับจะเป็นศึกเต็มรูปแบบครับอยู่ในหน้านี้เลยกำลังเตรียมการครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการไปเล่นหรือต้องการไปแข่งกับใครนะครับแต่เราต้องการที่จะเอาแต้มรางวัลตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแต้มรางวัลหน่วยครับทุกคนที่เล่นก็จะได้พวกของรองเท้าต่างๆได้ตั๋วได้เพชรนะครับได้ทองนะฮะแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คือเราเล่นอ่ะเราทำได้แล้วก็มันจะมีคือง่ายๆครับการเล่นหน่วยเนี่ยมันทำให้เราแบบเรียกได้ว่าทำให้เราขยันเล่นหรือว่าปั้นตัวละครได้ไวมากยิ่งขึ้นละกันเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบดองของนั่นเองครับแล้วก็จะมีพวกข้อมูลรางวัลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นแบบจังว่ารางวัลหน่วยนะว่าหน่วยเราติดอันดับที่อะไหรอย่างสมมตินะอันนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่30ใช่ไหมทั้งหมดนะครับในกิลหรือว่าในหน่วยของเราเนี่ยก็จะได้รับอันนี้หมดเลยนั่นเองนะครับเห็นปะนี่เลยนะครับรวมถึงอะไรฮะกล่องมอบหินปลุกเสก1ชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคนในกิลเราก็จะได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมาดูว่าแข่งขันในกิลเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะทุกคนได้นะย้ำว่าทุกคนในหน่วยได้นะครับต่อมาครับคือการแข่งขันในหน่วยของสมาชิกนั่นเองนะครับผมนะว่าสมาชิกเนี่ยเป็นใครเป็นอะไรยังไงซึ่งถ้าคุณเนี่ยขยันเล่นแบบมากๆเลยนะคุณจะได้เงิน1ล้านนะครับแล้วก็นี่ฮะแหล่งที่มาก็คือได้รับของสุ่มอุปกรณ์ระดับ R ถึง LR แค่นั้นเองถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มหรือดีเดย์อะไรเท่าไหร่หรอกแต่คือหลักๆแล้วก็มันเป็นสิ่งตอบแทนที่ทำให้คุณนั้นขยันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะก็ไม่ได้แย่นะตามนั้นเลยนะครับก็ลองมาเล่นกันและกันใครที่มีหน่วยก็แนะนำให้มีหน่วยนะครับและสิ่งสำคัญของหน่วยเลยเนี่ยหลักๆเลยนะครับจะเป็นพวกร้านค้าต่างๆนะครับนี่เลยนะจะเป็นร้านค้าเดี๋ยวนี้ผมจะซื้อให้กิววันที่มันเปิดแล้วแล้วก็แน่นอนกิวผมใกล้จะเลเวล3แบบใกล้แล้วแบบปริมๆและใกล้แล้วนะฮะแล้วก็อันเนี้ยผมสามารถซื้อยังซื้อไม่ได้ต้องขาดอีกประมาณ 3,000 นะก็ค่อยๆเล่นไปแต่กิวใกล้จะเลเวล3แบบเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นี่ก็คือกิจกรรมที่เข้ามานะครับรวมถึงตัวละครที่ผมได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็คือตัวละครอย่างแลงกลิสนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างยูโนะนั่นเอง บอกได้เลยนะครับว่า2ตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีใน ID แหละแต่ว่าใครที่ไม่ได้ชอบ PVP นะครับแนะนำให้ผ่านได้เลยนะครับทั้ง2ตัวนี้คือไม่จำเป็นนะเอาง่ายๆผมเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่ได้จับ2ตัวนี้เลยถึงแม้ว่าจะมีก็ตามนะผมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าเราเล่นแบบว่าสายฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มชิวๆเก็บเพชรรอแค่ตัวสำคัญคือตัวละครที่เรามีนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโนเอลหรือตัวละครอย่างจูเลียสหรือแค่เนี้ยแค่2ตัวเนี้ยมันเล่นได้ยาวๆแล้ว PVP คุณก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็นอันดับ1ก็ได้แต่ว่าคุณสามารถเป็น Challenger 1ได้แล้วก็แค่รีหาคนที่คุณสู้ไหวแล้วก็พออะไรประมาณนี้นะคือบอกได้เลยครับว่าคนเล่นสายฟรีคนเล่นสายธรรมดาธรรมดาไม่จำเป็นต้องสุ่มเลยแต่ถ้าคุณจริงจังและซีเรียสกับการ PVP มากๆนะครับผมบอกได้เลยครับว่าตัวละครที่สำคัญมากๆคือยูโนะนั่นเองครับเรามาดูความสามารถของยูโนะกันหน่อยละกันนะครับ
アスタは俺の。
คือยูโน่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว debuffer นะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ ถ้าเล่นกับทีมสีแดงนะทำไมถึงต้องเล่นกับทีมสีแดงครับ passive ในการปลด LR ของตัวละครนี้ครับ ก็คือหากพันธมิตรนะครับ เป็นสายพลังหรือว่าตัวสีแดงนั่นเองครับ จะให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 20%นะครับให้กับตัวเองนะครับ รวมถึง skill ต่างๆของตัวละครด้วย ไม่ว่าจะเป็น skill ที่1ครับ การโจมตีแล้วจะมีนะครับโอกาส 50%ให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 20%กับตัวเองนั่นเองนะครับ หมายความว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราอัพ skill ไปถึงขั้น 3 แล้วก็ขั้น 5 นะครับ จะเพิ่มอัตราการเปิดใช้งานก็คือเร่ง turn ตัวเองได้ไวมากยิ่งขึ้นเลยนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกับเร่ง turn ตัวละครของ ตัวอะไรดีอะ จูเลียตละกันนะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็เป็นจูเลียตละกัน เพราะถ้าจูเลียตตีติด critical เนี่ยจะเร่งนะครับเร่ง turn ตัวเองนะครับ แล้วก็จะลด turn ของฝั่งตรงข้ามลงไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ skill ที่2เนี่ยจะให้เป็นไม่สามารถใช้ skill 2ได้ก็คือเป็นการใบ้นั่นเองครับ โดยการใบ้เนี่ยถ้าเราอัปเกรดไปถึง skill level 3แล้วก็เลเวล5เนี่ยจะมีโอกาสเปิดถึง 50%เลย และการโจมตีเป็นการโจมตีหมู่ด้วยนะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดใบ้เลยใช้ skill 2ไม่ได้แต่จะยังคงใช้สามารถ ulti นะครับสามารถใช้ ulti แล้วก็ skill ที่ 1 ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาครับใน skill ที่3นะครับหรือว่า ulti special skill นะครับก็คือใช้ใบ้อย่างสมบูรณ์ครับไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายแล้วก็ท่าที่ 2 ได้จะเป็นการยั่วยุตัวละครตัวนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นลดความคล่องตัวตามจำนวนที่กำหนดด้วยนะครับก็นี่เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะยั่วยุตัวละครตัวนั้นมาแต่ข้อเสียคือมันตีเดี่ยวไงเพราะถ้าตีหมู่มันจะโกงเกินไปนะครับก็ลดความคล่องตัวตามนี้เลยนะครับซึ่งผมจะพาไปดูต่อจากนี้ครับถ้าคุณใช้นะครับหรือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่มเป็น 2 ดาวแล้วนะครับแน่นอนมันจะนะครับเมื่อเราทำการโจมตี skill ที่ 2 หรือ skill ulti ไปแล้วเนี่ยเมื่อติดใบนะครับพอเราตีไปแล้วนะครับหรือว่าโจมตีไปแล้วเนี่ยจะให้ SP เพิ่มกับตัวเอง 2 นะครับถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆก็คือตัวเองเนี่ยจะเร่งนะครับใช้ skill ท่าไม้ตายได้ไวมากขึ้น แล้วก็ใช้ skill ท่าผสานได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับการ์ดส่วนตัวนะครับเป็นอะไรที่โกงมากๆครับโดยการ์ดเนี่ยนะครับคือง่ายๆเลยมันเหมือนตัวละครอย่างยามีฟ้าตัว season 1นะแต่ความดีอยู่นี้ครับถ้าคุณได้การ์ดตัวดี 5 ดาวเป็นต้นไปนะครับมันจะมีโอกาส 10%จะให้ผล SP นะครับเพิ่มถึงแหละบวก1นะครับแต่ว่าถ้าคุณอัพไปถึง 5 ดาวเลยนะจะมีโอกาส 100%เลยครับคือยังไงก็โดนแน่ๆนะครับแล้วก็จะให้ผล buff นะครับ SP ตัวเองเพิ่มถึง 3 เลยเรียกได้ว่าถ้าคุณทำ5ดาวแล้วอะไรเงี้ยคือตีแค่ turn 2 turn เข้าตัวละครตัวเองสักแค่ turn 2 turn เนี่ยแป๊บๆได้ท่าไม้ตายแป๊บๆได้ท่าไม้ตายแล้วนะโอ้โหบอกได้เลยครับว่าตึงจะจัดนะครับผมนะและยิ่งเล่นกับทีมแอสตามารปีศาจในอนาคตรวมถึงตัวละครอย่างแม่มดด้วยนี่คือเป็นอะไรที่ตึงมากๆแต่เนื่องจากว่าตัวละครมันเป็นสาย debuffer ตัวละครมันบางอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวละครที่นั่นแหละของก็ต้องมีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่มีของเนี่ยคุณเปิดตัวนี้ต่อให้ตันไปถ้าคุณโดนโจมตีทีเดียวตายนั่นแหละครับปั้นสุดแค่ไหนมันก็จบแค่นั้นนั่นเองนะครับก็นี่คือตัวละครอย่างยูโน่นะครับเหมาะในการเล่น PVP เป็นหลักนะครับผมหรือว่าการตีบอสด้วยนะครับยิ่งบอสที่แบบว่าไม่ได้แบบต้านทานสถานะต่างๆอะไรเงี้ยยิ่งถ้าโดนใบไปด้วยนี่คือบอกเลยครับว่ายูโนะก็เป็น damage ดีๆได้หนึ่งตัวเช่นกันนะครับตามนั้นเลยนะฮะต่อมาครับแลงกิสนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งนะครับหลักๆคือจะเน้นไปทางห้ามฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือจะเก่งกับตัวละครที่เป็นสาย heal นะครับสาย heal สายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตัวละครไม่มี heal ก็คือแทบจะเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลยนะอันนี้เรื่องจริงนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับก็ให้ดูโอกาสก่อนละกันนะครับโดยแล้วก็โอกาสในตู้นะครับก็นี่เลยยูโนะแลงกิสเนี่ยจะ 1% อยู่แล้วแต่ว่าจะแยกตู้กันนะครับยูโนะจะไม่มีแลงกิสในตู้นะครับส่วนตู้แลงกิสเนี่ยจะไม่มียูโนะตัวนี้ในตู้นะครับตามนั้นเลยนะครับส่วนการ์ดก็จะมีโอกาสออก 0.680 นั่นเองนะครับแลงกิสด้วยเช่นกันนะฮะนี่ให้ดูนะ อ่ะนี่ครับมีแลงกิสแต่ว่าไม่มียูโนะแดงนั่นเองนะครับแต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในตู้ธรรมดาอย่างแน่นอนตู้ธรรมดาก็อย่างเช่นดูในตู้อัญเชิญทั่วไปครับในก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเอาเป็นตัวอะไรดีอ่ะคาโฮโนะนะฮะคิอาโตะนะครับลิสนะครับเนี่ยเวตโตฟาน่าพวกไลอาพวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะหลายๆตัวยาบี้แดงอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันเป็นตัวละครที่ต้องพูดว่าแบบ มันเป็นตัวละครธรรมดาครับในตู้ธรรมดาซึ่งถ้าคุณไม่ได้เปิดในตู้นี้เนี่ยในอนาคตคุณก็มีโอกาสเปิดมันออกได้แล้วในกรณีที่หลุด rate อะเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมมาเรามาดู skill แลงกิสกันหน่อยละกันนะครับ ใน skill ของแลงกิสเนี่ยนะครับก็แน่นอนเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่เล่นได้น้อยโหมดนะแต่ถามว่าเก่งไหมมันเก่งซึ่งการ์ดส่วนตัวเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมีเหมือนกับยูโนะนั่นเองครับเราดู passive ตอนปลด LR ก่อนแล้วกันครับตัวเนี้ยมันคล้ายๆตัวละครอย่างเฟอร์เกเลียนนะครับหรือว่าลิสนั่นเองถ้าเลือดต่ำกว่า 30% จะให้ผลอมตะเป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับหรือว่าเล่นคู่กับตัวละครที่ชุบชีวิตได้ตัวเดียวในเกมนะครับก็คือซีซั่น1อย่างมิโมซานั่นเองนะครับก็ <laughs> เป็นเขาเรียกอะไรหน่วยรุ่งอรุณเหมือนกันนะเนาะนะครับก็ถ้าเล่นด้วยกันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้ buff อะไรขึ้นมาแต่ก็ที่บอกว่าเล่นด้วยกันเนี่ยตัวละครอย่างมิโมซาถ้าชุบตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้ passive ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ไม่รู้ดิถ้ามันไม่ได้ตายอยู่แล้ว passive ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรปะแค่นั้นนะครับผมนะต่อมาครับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการเพิ่มแต้ม SP ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับก็นั่นแหละ ทำให้ตัวละครใช้ skill ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับ skill ที่2เนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะเพิ่ม SP ของตัวเองเนี่ย2อันนะครับแต่ก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรสั่งเว SP ของเพื่อนร่วมทีม2หน่วยนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะเล่นคู่กับตัวข้างๆหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวไหนก็ได้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่มันบอกว่าที่กำหนดอ่ะก็คือเราสามารถเลือกได้หรือเปล่าเนาะต่อมาก็จะมีโอกาส 45% นะครับให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมคุณสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับนี่เลยสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดการฟื้นฟูซึ่งพวกบอสพวกอะไรเงี้ยที่แบบฟื้นฟูเยอะๆฟื้นฟูแรงๆเงี้ยเจอตัวนี้เข้าไปก็ค่อนข้างเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับหลักๆก็ไปเล่นกับบอสได้ไปเล่นกับอะไรได้หมดเลยนะครับก็ PVP ก็ได้แต่ PVP ถ้าเขาไม่ได้ใส่ตัว heal เข้ามาก็นั่นแหละค่อนข้างเจ็บแต่อันเนี้ยจะดีกับการที่เวลาคุณเจอพวกชามี่นะครับตัวซีซั่น2อะไรเงี้ยนะครับก็ดีเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นเพิ่มความเร็วนะครับให้กับตัวละครนะครับเป็นเวลา2 turn นะต่อมาฮะ skill ท่าไม้ตายเป็นการโจมตีหมู่นั่นเองครับจะมีการปิดกั้นการฟื้นฟูนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ชนะทางให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ 20% แล้วก็ลดการฟื้นฟูนะครับพลังชีวิตที่ได้รับนะครับ 40% ก็ถือว่าฮิวแทบไม่ขึ้นเลยแหละนะครับแล้วก็สลายผล debuff หรือว่าเป็นการปิดกั้น debuff นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีนะครับ damage ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่แล้วแล้วโดยตัวละครตัวเนี้ย MATK ถือว่าสูงมากๆนะไม่ได้เน้น ATK เลยนะครับจะเน้นไปที่ MATK เป็นหลักแล้วก็ speed ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าก็ไม่ได้เยอะไม่ได้สูงมากเพราะว่ามันก็เลยมีความเขาเรียกอะไรมี skill นะครับเพิ่มความเร็วของตัวละครขึ้นมาทำให้ตัวละครนั้นสามารถได้เปิดก่อนตัวอื่นเข้าด้วยเช่นกันนะครับต่อมาก็ถ้า skill ประสานเนี่ยจะเป็นการล้าง barrier นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับส่วนการ์ดตัวละครก็เฉยๆเลยแต่ก็มันก็ไม่ได้เฉยขนาดนั้นนะคือมันมีก็ดีไม่มีก็เล่นได้ครับนะตามนั้นเลยนะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับถ้ามี passive ติดตัวก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่ได้รับผลของปิดกั้นนะครับก็คือจะโจมตีพร้อม buff พร้อมความเสียหายที่ทางที่ทำได้นั่นเองซึ่งไอตัวเนี้ยการ์ดตัวเนี้ยครับไปใส่กับตัวละครสายโจมตีตัวอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยนะครับเรียกได้ว่ามันดีกับตัวละครมันเองนะครับประมาณนั้นเลยนะไม่มีอะไรมากอ่ะคือผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะดียังไงหรือว่าดีที่สุดยังไงแต่ถ้ามีแล้วก็เหมาะกับตัวละครมันเองเท่านั้นเลยนะครับแต่ว่ากับตัวอื่นก็ ไม่ค่อยเหมาะตามนั้นสำหรับผมนะในตู้นี้เนี่ยคือตัวละครอย่างยูโน่เนี่ยใช้ได้ยาวใช้ได้นานใช้กับบอสก็ได้ใช้กับ PVP ก็ได้นะครับปั้นสุดไปเลยยูโน่นะครับถ้าคุณชอบอะนะตามนั้นนะครับแล้วก็ตัวแรงกิสเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วก็แทบไม่ได้เล่นมันอยู่ดีนั่นเองนะครับตามนั้นเลยมันเอามาแค่ตัดตัว heal เฉยๆอะซึ่งในอนาคตอาจจะได้ใช้นะครับก็คือตอนที่ PVP real time เข้ามาถูกไหมคนก็จะเริ่มเอาตัว heal เข้ามาเริ่มอะไรอย่างงี้เข้ามาเพราะ real time มันคือแบบคนมันเริ่มแบบ ผัดกันไปผัดกันมาแล้วก็คือผัดกันรุกผัดกันรับเนาะก็คือแบบเรียกได้ว่าแบบมันสามารถจัดการกันได้นะเป็น tactic เนาะตามนั้นแต่ว่าอันนี้เราตบ bot ก็คือ bot ก็ตบ bot เขาเรียก bot ก็ตบตัวแท้งอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็มันก็ค่อนข้างที่จะล็อกนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นกับในอนาคตเนี่ยมันเข้ามาก็จะดีนะครับซึ่งแน่นอนตัวของผมกับเพจของผมนะครับทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าผมดองไว้เพราะอะไรนะครับก็สามารถไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะเพราะว่าเรามีบอกเอาไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูแล้วกันนะครับซึ่งผมก็จะแปะคลิปเก่าเอาไว้ให้ที่หลังคลิปแล้วกันนะครับก็ลองไปดูได้เช่นกันนะครับซึ่ง2ตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกนะมันไม่ได้ must have ขนาดนั้นนะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นจริงจังนะครับมันจะเหมาะกับคนที่เล่นจริงจังมากๆนะที่แบบต้องปั้นสุดๆปั้นโหดไปเลยซึ่งทุกตัวละครในเกมนี้เนี่ยถ้าคุณปั้นสุดเนี่ยมันโหดอยู่แล้วทุกตัวโดยเฉพาะยูโนตัวนี้ที่เข้ามามันเหมาะกับ PVP กับตัวละครในอนาคตมากๆครับซึ่งณตอนนี้ที่เล่นกับตัวละครสีแดงได้เนี่ยก็จะมีตัวละครตัวนี้ใช่ไหมยูโนะนะครับ ตัวอะไรอ่ะมียูโนะมีฟินลันมีโนเอลนะครับอีกตัวละครสีแดงอีกหนึ่งตัวเป็นตัวอะไรดีอ่ะก็น่าจะเป็นเฟอร์โกเลียนนะแต่คือถ้าคุณเจอทีม speed ไปคุณก็จบเลยอ่ะก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าในอนาคตตัวเนี้ยมันเอาไว้เล่นคู่กับแม่มดแล้วก็อัสตาปีศาจก็แนะนำว่าถ้าคุณจะเล่น PVP และเอา2ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับก็แนะนำว่าจำเป็นต้องเปิดนะครับอย่างน้อยๆก็เอา2ดาวหรือไม่ก็เอาการ์ดส่วนตัวมาไว้ก่อนก็ยังดีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวละครมันดีแล้วก็ในอนาคตก็ค่อยๆแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าค่อยๆเพิ่มดาวตัวละครขึ้นไปแล้วกันนะครับนี่ก็คือข้อมูลของ2ตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับแลงกิสและก็ตัวละครอย่างยูโนะนั่นเองนะครับก็ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ว่าควรจะเปิดหรือควรจะมีหรือว่าควรจะหาไว้หรือเปล่าแล้วก็ในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็แน่นอนกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมทำคลิปนี้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็คอนเทนต์มันเดิมๆอ่ะอย่างที่ผมบอกไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามทำคลิปจะพยายามขึ้นมา live stream ให้ทุกคนได้ดูได้เล่นกันแล้วกันนะครับป่ะนี่เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
To heal. So I promise I'll be on the way. Cry out, falling to sins that left behind. In the shadow, you are standing the edge. Time rush again is my share. It never.